สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ช่องสาวอีสานพาทานอาหารอร่อยจ้า วันนี้จะพาทุกคนมาชม แกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ สองถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ หน่อไม้สดๆเลยค่ะ หน่อไม้จากต้นเลยนะคะ หน่อไม้ตามฤดูกาลค่ะ สำหรับคลิปนี้ ฝากแกงหน่อไม้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบทานแกงหน่อไม้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กด subscribe แล้วที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งดังๆให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย